ค่ะ และต่อจากนี้นะคะท่านก็จะเดินทางนะคะไปดูนิทรรศการนะคะที่บูธของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ
ครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะตามชื่อเลยนะคะพี่ตั้มซึ่งณขณะนี้ค่ะท่านอธิการบดีค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรโคสิทธิ์นะคะก็ได้ทำหน้าที่นะคะเป็นผู้บรรยายนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดของนิทรรศการของทางมทรอีสานนะคะ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าทั้งเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมเยอะมากเลยนะคะที่มทรอีสานนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ แล้วก็ทุกอย่างของของตัวรถ เราสามารถ training ได้ทุกทุกทุกเพศทุกวัยในในดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับได้ทุกยี่ห้อทั่วโลกนี้นะครับก็คือตั้งศูนย์แลบที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แต่ว่าช่างเราก็จะได้สัมผัสและก็เรียนรู้ประสบการณ์ อันนี้เป็น Hyper เอส ที จากของบริษัทนะครับพอดีวันนี้ก็ท่านคุณกูไคเลอร์ก็เป็นแขกพิเศษของเราที่เข้ามา แล้วก็เรามีบริษัทที่แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มการ training ทั่ว สามารถ training ได้ทุกทุก ยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในเรื่องของ Logistics and Transportation ครับท่านที่ขับเคลื่อนมากว่า สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์รัฐบาลมาโดยตลอด แล้วผมคิดว่าตัว อี วี ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเป็นนั่งเป็นประธานเอง เราจะพัฒนากำลังคนที่มีสมรรถนะสูง ผ่านแพลตฟอร์ม วี อาร์ ในการ training นะครับอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นฐานกำลังสำคัญให้กับประเทศครับท่านครับ ครับ
总理，呃，这个是我们带来的最新款的 H T，它是一个纯电动车，续航可以八百公里，快充啊，OK。
รถรถอันนี้เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รถรุ่น เอช ที นะคะ สามารถเอ่อวิ่งได้ แปดร้อย กิโลเมตรนะคะ
ซึ่งนวัตกรรมสำคัญนะคะของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะนั่นก็คือเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์แห่งโลกอนาคตค่ะ
ครับ อืม ยานยนต์ไฟฟ้าครับซึ่งตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเข้าเข้าเริ่มเริ่มเข้ามา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แพร่หลายมากยิ่งขึ้นในประเทศไทยครับ
ใช่ค่ะและซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะท่านก็ส่งเสริมนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของยานยนต์ อี วี นะคะหรือว่ายานยนต์ไฟฟ้านี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งทางมทรอีสานเองนะคะก็มีการจัดการเรียนการสอนนะคะเพื่อที่จะสร้างกำลังคนค่ะในการมาช่วยช่วยกันนะคะขับเคลื่อนในสังคมยุค อี วี แบบนี้นะคะเพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดด้วยนะคะที่ณตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดของรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ แล้วก็อย่างที่ท่านอธิการบดีได้นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยราชมงคล
ค่ะ ค่ะ
อีสานเนี่ยมีการ นำออกมาศึกษาแล้วสามารถเขาเรียกได้ว่าซ่อมได้ทุกยี่ห้ออ่ะพูดง่ายๆว่าอย่างนั้นเลยท่านอธิการบดีนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ
อืม อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่านอกจากจะนำเข้าแล้วเราต้องมีฐานผลิตเองได้นะคะ
อืม
เราก็ต้องมีกำลังคนด้วย
ครับ
นอกจากผลิตก็ต้องมีฝ่ายซ่อมบำรุงด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นี่ก็คือจะครบวงจรเลยนะคะ ซึ่งทางมทรอีสานนะคะ ก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยนะคะ
อืม
ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และตั้งเป็นเรียกได้ว่าเป็นคลัสเตอร์สำคัญเลยนะคะของการสร้างหลักสูตรต่างๆนะคะ
ครับ
เพื่อรองรับความต้องการของตลาดโลกด้วยค่ะ
ซึ่งก็จะสามารถผลิตบุคลากรในด้านนี้แหละออกไปจากสถาบันเพื่อไปตอบโจทย์ในเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้านี่แหละฮะ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสังคมดิจิทัลเหมือนกันนะคะพี่ตั้ม
ครับ อืม
ว่าในรถของไฟฟ้านี่ก็คือยานยนต์ไฟฟ้าก็ถือว่านวัตกรรมแบบทันสมัยมากๆนะคะเชื่อมโยงผ่านมือถือได้หมดเลย
ครับ อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถนะคะการดู
ครับ
map ต่างๆ หรือว่าการใช้รถนะคะโดยผ่านมือถือ
อืม ครับ
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วก็เป็นยุคดิจิทัลจริงๆค่ะ
ครับผมซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับก็จะอยู่ในสถาบันการศึกษาต่างๆในอนาคต
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับน้องๆอ่าที่กำลังตัดสินใจจะ อืมหาเขาเรียกว่าเทรนด์ใหม่สำหรับอาชีพอ่านี่
อ่าเป็นการ
นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย
เลือกได้เลยนะคะว่าถ้าสนใจว่าในอนาคตมีตลาดงานรองรับอย่างแน่นอนนะคะก็ต้องมาเรียนที่นี่นะคะมทรอีสานนะคะ <laughs> ก็ถือว่ามทรอีสานก็เป็นเจ้าของพื้นที่ในการจัดงานวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ครับ